โรงเรียนบ้าน Huaysan ตั้งอยู่เลขที่ 16 หมู่ที่ 2 ตำบลแม่กิ๊ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 59 คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนพักนอน 40 คน และบุคลากรทั้งหมด 9 คน คือ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางจันจีรา วงศ์บุตร ข้าราชการครู 4 คน ครูจ้างสอน 3 คน และเจ้าหน้าที่ศูนย์ยูโซเน็ต 1 คน มีเขตบริการโรงเรียน 5 หย่อมบ้าน ได้แก่ บ้าน Huaysan บ้านร่มเย็น บ้านเปียงหลวง บ้านพะแค และบ้านพะโท ที่มาและความสำคัญของการดำเนินงาน โรงเรียนบ้าน Huaysan เป็นโรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนเด็กเข้าสู่ระบบการศึกษา สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียน และการดูแลปกป้อง โดยการมีส่วนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดการศึกษาให้นักเรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานได้มีโอกาส ความเสมอภาค และได้รับการพัฒนาให้มีสมรรถนะสำหรับการศึกษาต่อ และการประกอบอาชีพในอนาคต จัดการศึกษาให้นักเรียนที่มีความสามารถได้รับโอกาสในการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ ส่งเสริมเด็กพิการและผู้ด้อยโอกาสให้ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ และจัดทางเลือกในการเข้าถึงการเรียนรู้ฝึกอาชีพ เพื่อให้มีทักษะในการดำเนินชีวิตและพึ่งพาตนเองได้ วัตถุประสงค์การดำเนินงาน 1. เพื่อจัดที่พักนอนให้นักเรียนที่มาจากหย่อมบ้าน สี่หย่อมบ้าน ได้แก่ บ้านร่มเย็น บ้านพะแค บ้านพะโท และบ้านเปียงหลวง มาพักนอนประจำที่โรงเรียนบ้าน Huaysan วันจันทร์ถึงศุกร์ และวันหยุดเสาร์อาทิตย์ และให้การส่งเสริม สนับสนุนอาหารสำหรับนักเรียนพักนอน เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาวะที่ดี 2. เพื่อให้บุคลากรที่ปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ ดูแลนักเรียนพักนอนในโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษได้รับค่าตอบแทนจากการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ กระบวนการดำเนินงาน โรงเรียนบ้าน Huaysan ได้จัดกิจกรรมช่วงหลังเลิกเรียนและวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ตามความสนใจความถนัด มีกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ เช่น กิจกรรมการประกอบอาหาร กิจกรรมผักกางมุ้ง กิจกรรมเพาะเห็ดนางฟ้า กิจกรรมเลี้ยงไก่สามสายเลือด กิจกรรมบ่อปลาดุก กิจกรรมกีฬา กิจกรรมห้องคอมพิวเตอร์ กิจกรรมเรียนเสริม ทั้งนี้กิจการต่างๆ ที่นักเรียนโรงเรียนบ้าน Huaysan ได้ปฏิบัตินอกจากจะส่งเสริมทักษะแล้ว ยังให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ มีวินัย มีความอดทน และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ ผลการดำเนินงาน จากการส่งเสริมการเล่นกีฬาให้กับนักเรียนพักนอน หลังเลิกเรียนและวันหยุด ทำให้นักเรียนมีทักษะการเล่นกีฬาที่สามารถไปแข่งขันระดับจังหวัด ทำให้ได้รับรางวัล 1. การแข่งขันกีฬาเปตอง รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีหญิง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 กีฬานักเรียน อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำปี 2565 2. การแข่งขันกีฬาเปตองรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีชาย ได้รับรางวัลชนะเลิศ กีฬานักเรียน อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำปี 2565 3. การแข่งขันกีฬาเปตองรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 กีฬาอบจ.แม่ฮ่องสอนคัพ ประจำปี 2566 นวัตกรรมที่สามารถเผยแพร่ คือ ลูกเหล็กพิชิตภัยบุหรี่ ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก กีฬาเปตอง ผลที่ได้ นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการมีความมั่นใจในตัวเอง มีความอดทน มีสมาธิ กล้าแสดงออก มีความรู้เรื่องบุหรี่ สามารถต่อยอดเผยแพร่ความรู้ให้แก่ผู้อื่นได้ และนักเรียนสามารถปรับปรุงพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น เป็นตัวอย่างที่ดีในชุมชน แนวทางการต่อยอดพัฒนาการดำเนินงาน 1. ส่งเสริม สนับสนุนนักเรียนพักนอน และนักเรียนที่สนใจกิจกรรมลูกเหล็ก พิชิตภัยบุหรี่ 2. จัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับโทษและภัยของบุหรี่ ทั้งในและนอกห้องเรียน 3. ส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันกีฬาเปตอง ระดับอำเภอและระดับจังหวัด ประเด็นอื่น ๆ ที่โรงเรียนภาคภูมิใจนำเสนอ 1. การแข่งขันกีฬาเปตอง รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีหญิง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 กีฬานักเรียน อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำปี 2565 2. การแข่งขันกีฬาเปตองรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีชาย ได้รับรางวัลชนะเลิศ กีฬานักเรียน อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำปี 2565 3. การแข่งขันกีฬาเปตองรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 กีฬาอบจ.แม่ฮ่องสอนคัพ ประจำปี 2566 โรงเรียนบ้าน Huaysan ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ